ทุกคนค่ะ ใครมีปัญหานี้บ้างคะ ท้องผูก พุงปิ้น ถ่ายก็ยาก มีกลิ่นปาก มีกลิ่นตัว สิวก็ขึ้น ผิวหมองคล้ำ ไขมันสะสม กินก็เยอะ ถ่ายก็ไม่ออก อย่าปล่อยไว้นะคะทุกคน รู้ไหมคะว่าเรามีตัวช่วยดีๆ อย่างไฟเบอร์แม่มดนะคะ อันนี้คือซองทดลองนะคะ รับรองค่ะ เพียง 1 ซองก่อนนอนนะคะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่า 1 แก้วนะคะ คุณตื่นมารับรองค่ะ ว่าปฏิบัติการเข้าห้องน้ำของคุณจะเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ช่วยให้สุขภาพคุณดีขึ้นได้แน่นอนนะคะ ไม่ปวดบิด ไม่ต้องใช้ยาเคมี ไม่ต้องใช้ยาถ่าย ตื่นมาโล่งโปร่งสบายหลังขับถ่ายเสร็จนะคะ หน้าท้องแบนราบนะคะ แล้วก็รู้สึกสบายตัวมากๆ อันนี้ confirm ค่ะ เอ้ย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการฉีกซองเลยค่ะทุกคน มา แล้วเราก็เตรียมนะคะ น้ำเปล่า 1 แก้วแบบนี้เลยนะคะ แก้วแม่มดด้วย ใส่ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีการละลายตัวดีมาก สารสกัดของเราพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ กลิ่นหอมนะคะ ผลไม้อ่อนๆนะคะ รับรองว่ารสชาติอร่อย ดื่มง่าย confirm มากๆ ง่ายแค่นี้เองค่ะ ตื่นมาพุงก็ยุบแล้วนะคะ แถมขับถ่ายง่ายด้วย มา เรียบร้อยนะคะ ดื่มกันเลยค่ะ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เคล็ดลับห้ามพลาดนั่นก็คือการดื่มน้ำเปล่าตามอีก 1 แก้วนะคะ เท่านี้เองค่ะ พรุ่งนี้ตื่นนอนมารู้เรื่องเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ตื่นมาพุงยุบนะคะ หน้าท้องแบนราบแล้วก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะ